กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เขามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาอีกแล้วพี่น้องป้องไปในวันที่30กรกฎาคม2567เด้อ EP ที่75
ครับ ครับ ครับผม EP ที่75เนาะครับ
เอาก่อนอื่นขอบุญขอบคุณ CFFC
ครับ
แม่ลูกเผือกเด้อ
ครับ
ไปหาอีพอพ้นเด้ออำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ครับผม
ติดมัดจำอาทิตย์หนึ่งเด้อเฮ็ดข้อกันพยไกล
ครับ <laughs> ครับผม
หญ้าเจ้าหลายให้อยุดอกเพิ่นว่าจัดไป
ครับ
ได้เลย เอาให้คำคุณ
เอา ครับผมมื้อนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจักตัวพ่อ
3 โอ้ย2รายการ
มื้อนี้มีอยู่2ตัว2รายการเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อ2ได้3ก็มีตัวรายการสุดท้าย
ครับผม ครับผมซื้อ2ได้3ครับผมกับแม่ความสีทองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาเบิ่งกับแม่ที่หนึ่งเลยครับผม
แม่แรกความสูงของเพิ่น139บวกลบ
ครับ 139บวกลบ
สถานะเพิ่นผสมมาแล้ว
ครับผม
ได้23วันกับเพชรตะวัน
สถานะเพิ่นเป็นแม่แยกลูกผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เพชรตะวันเป็นผู้ใด
กับพ่อเพชรตะวันครับผมได้23วันเนาะครับเนาะ
ทายาทลุงเพชร
พี่น้อง
พูด บ้านตีควายไทยได้23มื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ธนัทประภาฟาร์มอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับผมโอ้
ได้ 23มื้อคือเมื่อผ่านแล้วรอบหนึ่ง
ก็คือผ่านรอบหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
แม่น
ครับผมพ่อได้ลูกมาจากโตแล้วครับบัดนี้
2ตัว
เนี่ยพี่น้องเพิ่นได้ลูกมา2ตัวตัวที่3สิไปนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
พี่น้องเอาไปล่อรุ่นอีกจักหน่อยพี่น้อง
เพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าไม่ได้ตัวแม่ที่พญาไก่แต่เพิ่นว่า
ครับผม ให้ลูกนี่มีตั้งแต่ตัวเมียมันเถอะ
โอ้ยแม่ ตัวเพิ่นว่าเพิ่นได้แต่ตัวแม่เด้อพญาไก่ควายตัวนี้
ครับ เนี่ยพี่น้อง
ยังลูกเก่งเก่งว่าท่านเพิ่นว่า
ครับผมเพิ่นเป็นสายทางไหลนอพอเราหัวทาง
เพชรอุดร
โอ้เนี่ยพี่น้องเป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
เพชรอุดร1,000,000% ปาดโคนเขาเจ้าแม่
เนี่ยครับผม ไว้ที่อ่างใหญ่มากพี่น้องเบิ่งครับผม
ปาดลม
ครับเมื่อนี้กับบรรยากาศเที่ยวคืมเที่ยวแดดเด้อพี่น้องเด้อ
ปาดแม่งกับเบีย อัตราแต้ม
นี่ครับผมตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจำเอ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องเบิ่งอ่องข้อพี่น้อง สองอ่องชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งโอบกข้าวครับผม
แมน
นี่โอบกข้าวย่อนๆเด้อพี่น้องเบิ่งครับผมกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมกำไรเก่ามีหนาหลังครับเนี่ย
เพิ่นแยกลูกออกไปกะสิหมูเจ้าก็ไปเอาเนื้อเอาหนังใส่เพิ่น
นี่พี่น้องเบิ่งแหมเบิ่งเขาพี่น้อง
อ่ะล่ะ โอ้ยเขาสมัยใหม่
อ๋อโทษพี่น้องเบิ่งทรงเขานี่เปิดกว้างเนาะเป็นตกขั้นซ้อนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
แมนโค่นเขาก็ไง
เนี่ยพี่น้องโค่นเขาใหญ่เลยครับผม
นี่ดิ งอน
ฝ่ายหูงอนฟ้อนล่ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมหูงอนฟ้อนล่ำครับผมนี่สายเพชรอุดรพี่น้องเบิ่งความอ่างของเพิ่นครับ
ไป แม่ เอา ได้อ่าง
เนี่ยพี่น้อง
ฮะ
โทรมาเชื่องได้แล้วพ่อ
วาย
<laughs> เนี่ย
ค่อยแต่ละตัวมันต้องเชื่อง
ครับ อ่างใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อครับเนี่ย
มา
เป็นแม่ควายที่อ่างใหญ่ครับผมนี่เบิ่งเลยครับผม
ขวัญจอมก็ดี
ครับ
เอาเบิ้งท้ายอะไรเพิ่น
ครับผมเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นพี่น้อง ถ่ายหางหลายเนาะพ่อเนาะ
แมน
พี่น้องเบิ่งหางเพิ่นเลยคอลงมาพี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับถ่ายหางหลายดีพี่น้องเบิ่ง
หางเพิ่นผู้หางไง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้หางไอ้เงา
ครับผมเอาไปรุ่นอีกรอบนึงเนาะพ่อเนาะ
แมน
คือเพิ่นผ่านรอบมารอบนึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาอีกรอบนึงครับผม
ของเก่าเพิ่นว่าได้แต่โตแม่เลยสองโตพญาไก่ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้เนี่ยพี่น้อง
ได้อ่างได้เลิกผู้ใดมาคุ้ยสายอ่างนี่
ครับ ครับนี่แหละคือสายเพชรอุดร100%เล่นบ่พ่อ
แมน
เนี่ย ครับผมเบิ่ง
กินยาก็เก่งเก่ง
เนี่ย
อ่ะมาลามาย่ายเพิ่นเบิ่งแหน่เดี๋ยวย่างบ่นั่นมาลามา
หน้าเขางามครับผม <laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่งท่ายางเพิ่นครับผมเป็นควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆเลยแหละครับผม
โอ้ตายโอ้โอ้
เนี่ย
จำตัว
ครับ
มาลามาย่างย่างย่าง
เนี่ยพี่น้อง เป็นควายอ่างใหญ่อีกแม่หนึ่งครับหน้าเขาดีพี่น้องหน้าเขางาม
โอ้ สูงย่างน้ำก้นได้สบาย
พี่น้อง
มาลามาพี่พี่
เบิ่งนี่แหละพี่น้องมันพวก
เปิดไป 49คะแนนเด้อ
เปิดไว้49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
มัน อ๋อตัด
แม่นี่เนาะ
แมนแมน
แม่สายเพชรอุดรพี่น้อง
สายเพชรอุดรเฮา
ครับ49,000 บาทครับผม
สายอ่างได้เง่าได้ข่าวเป็นสมุดละไปข่อยว่า
ครับเนี่ยพี่น้องเบิ่ง
อะไรกินไงเพิ่นเพื่อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเริ่มฮ้อนแดดแล้ว
เบิ่งความใหญ่ความอ่างพี่น้อง ครับนี่อยากให้เบิ่งพี่น้อง
กินยาเพิ่นเบิ่ง
ถ้ากินหญ้าพี่น้องเบิ่ง พุ่นพี่น้องเลี้ยงกินหญ้านี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง
โอ้ย
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง
สาวใส่พวดพวด ว้าเสียงกินยาไม่เป็นตาแซ่บแห้งให้แต่อีแม่
อ๋อเจ้าพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง
เพิ่น
<laughs> นี่แบบเป็นมุมธรรมชาติของเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็คือการกินหญ้าแบบธรรมชาติของเพิ่นเลยครับ
เอา แมน
เนี่ย
นี่เราเป็นรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สายอ่างในเง่าได้ลึก
ครับผม
บอกก็ว่าพ่อไปพ่อมาอยู่กล้วยแม่นี่
ครับ เนี่ยพี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
ปึ๊บ 49คะแนน
นี่พี่น้อง49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
สำหรับนี่พี่น้องสายเพชรอุดรนี่กับแม่ที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
แมน
ผสมกับพ่อเพชรตะวัน
อ่ะ แมน
ผ่านรอบหนึ่งแล้วพี่น้องเอาไปรุ่นอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
อ่างได้อ่างได้เลือกดีเนาะกล้วยตัวนี้
ครับผม เนี่ย
กินยากะเก่ง
ครับได้ หน้าตาหน้าเขาก็งามพี่น้องงามบ่งามไงพี่น้องตัดสินใจเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับเบิ่งเอาครับผม เนี่ยครับ
เอาจัดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับ เอาครับผมมาพบกับชุดที่สองเนาะครับ
อ้าว ตัวที่สองเด้อ
ครับผม
เป็นลูกแม่แม่ลูกแม่ที่สองได้สาม
โอ้เป็นชุดแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกตัวเมียเนาะครับเนาะ
แมน ลูกเพิ่นนั่นลูกยกบางคนที่มีใบดิ
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อยกมงคลเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่ใบเพิ่นมีอยู่ดีบ่เป็นลูกนักเลี้ยงเด้อ
ครับผมเนี่ย
เนี่ย
กินน้ำพอดีพี่น้อง
ยกมงคล
ครับ
พอใบยกตัวนี่เนี่ยลูกยกมงคลไม่ได้ไว้หาเดือนกว่านั่น
ครับผม ลูกสาวในวัย5 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ครับผมแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะพ่อ
สูง137บวกลบ
137บวกลบเด้อพี่น้อง
แมน บัดนี้อยู่ในท้องเป็นลูกสร้างอุดรนี่บัดนี้
ครับผมก็คือสถานะแม่เพิ่นนี่ก็คือท้องแล้วเด้อพี่น้อง
ของช้างอุดรได้ 4 เดือน
ครับนี่ เป็นชุดสามหัวใจพี่น้องครับผม
แมนแมนมา
เนี่ย
มาละมามาบัด
แม่ลูก
มาเล็บหยาพี่
ลูกตัวเมียแม่เพิ่นกระท้องแล้วพี่น้อง
มาละมา
ครับเบิ่งเอาเลยครับผม อุ้ย เบิ่งความอ่างความใหญ่ของแม่เพิ่นพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวของพ่อหยกมงคลนี่ย่างนำก้นพี่น้อง ครับ เนี่ย
กินหญ้าอัศจรรย์ โอ้ย ตูน
ครับ
กินหญ้าดี นี่เด้อ ช้างอุดร
ครับผม
เนี่ย ช้างอุดร
ครับ นี่ก็คือ
พ่อช้างอุทัย แม่ช้างหนองบัวลำภู
ครับ ในท้องเพิ่นแม่นบ่พ่อ
แม่น ได้ 4 เดือน
ในท้อง ท้องแล้ว 4 เดือนพี่น้อง โอ้ มาอ่างให้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ลูกสามคาท้องเด้อ
ครับผม
แม่น
พี่น้องเบิ่งนะครับ ความอ่างใหญ่ของเพิ่น
โอ้ย โอ้ย เสียงกินหญ้าไหม โอ้ย
เนี่ยพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ป๊าดโต เป็นลูกตัวที่สามเนาะพ่อเนาะ อยู่ในท้องเนาะ
แม่น
เนี่ยพี่น้อง พุ้น เบิ่งกินหญ้าพี่น้อง
เฮ้ย คัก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 
นี่ครับผม กับลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสาวเพิ่น
ครับผม เป็นชุดสามหัวใจพี่น้อง
สามหัวใจ
ครับ เนี่ย
เออ
พุ้นน่ะ เอาแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นกินหญ้านะครับ
เออ
เนี่ย เดี๋ยวสิว่ากินหญ้าบ่เป็นอีก เนี่ย ครับผม พุ้น
ได้ละ เอาให้เพิ่นกินหญ้าก่อน เดี๋ยวผมบ่อยากกวนเพิ่น หมู่เจ้าก็เบิ่งโลด ตาแต้มแก้มจ้ำบ่ มาล่ะ มา มา
เอาออกไปเบิ่งอัตลักษณ์ก่อนก็ได้พ่อ
มา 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 มา
ให้พี่น้องได้เบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นก่อนครับ
จังมาเบิ่งจัง มา มา มาล่ะ มาอีกก่อน
เนี่ยพี่น้อง เป็นควายสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ สีดอกเหล้าขาวงามดีพี่น้อง
มา
ครับเนี่ย
โอ้ กินหญ้าท้องไข่แห้งแป้ง
ครับ เอาเบิ่งหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นครับผม
เอา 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 เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ เอา
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เสียงยำยาพวด พวด พวดด้วย
สองอ่องโอ้ขาวใหญ่ๆครับผม เออ เล็บกีบเท้าเพิ่นพี่น้อง กีบเล็บกีบเท้างามนะครับเด้อ เบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นครับ เนี่ย เขา
อันนี้ก็สายเพชรอุดรเคลื่อน ทางสายทางเพชรอุดรเบิด
นี่อ่างใหญ่ๆเลยพี่น้อง
มา เอา
ครับ นี่ก็ลูกตัวเมียลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งท้ายครับผม ท้ายหาง
โอเค
ป๊าด เบิ่งทางข้างเพิ่นพี่น้อง เบิ่งลูกเพิ่นสวดออกมา <laughs> สวดออกมา
โอ้ย ลูกดิ้นบุบบับบุบบับ
เนี่ย เอาปล่อยเพิ่นมากินหญ้าแล้วพ่อ
อ่ะ ล่ะ กิน กินกัน
ครับผม เอาพ่อเปิดแบ่งพี่น้องไว้หลายปานใดครับชุดนี้
เปิดไว้ 55 คะแนน
เนี่ยพี่น้องเปิดไว้ 55,000 บาทเด้อ
ซื้อสองได้สาม
เนี่ยเป็นชุดสามหัวใจครับผม
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย การกินหญ้าเพิ่นพี่น้อง
ฮึบ
ครับพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกลมบล็อกเลยพี่น้องครับผม เนี่ยเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องเบิ่ง อ่างผม
โอ้ย เป็นแต่
แต่แซ่บเนาะ เนี่ยพี่น้อง
เพิ่น โอ้ย กินหญ้าไหม นี่ละ รุ่นเอาจังซี่ละ มันจังบ่มีไอ้เกี่ยวหญ้า
เนี่ยพี่น้อง
มา
ครับ ลูกสาวนี่ก็โตดีเด้อพี่น้องเด้อ วัย 5 เดือนกว่าเด้อครับ เนี่ย ลูกสาวเพิ่นก็อัตลักษณ์ชัดเจนดีพี่น้อง ขาขาว หน้าเขาดีครับผม เปิดกว้างดี
กินหญ้า เว้าพื้นเรื่องกินหญ้านี่คักแล้ว ควายชุดนี่
<laughs> เอาพ่อดึงพ้นๆ
ตัวนั้นก็กินหญ้าเก่งๆ พี่น้อง หญ้าข่อยเริ่มแปนไปแปนไปแล้ว
นี่เป็นชุดแบบชุดตั้งฟาร์มมันบ่พ่อเขาเอิ้น
แม่น
ชุดตั้งฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ มือใหม่ แม่น หัดเลี้ยง ก็แนะนำให้เป็นแม่ลูกหรือแม่ท้องเด้อครับเด้อ
เออ
เนี่ย ซื้อ 2 ได้ 3 ลูกย่างนำก้นนี่พี่น้อง
เออ
เนี่ยครับผม
เอา พ้น
เออ เบิ่งความอ่างเพิ่นพี่น้อง <laughs> ท้ายบักนี่เลยครับ
ตัวมัน 8 เดือน 9 เดือนนี่เพเลยล่ะไป
ครับผม
เออ มา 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 เออ อ่ะ เอาแต่เด้อพี่น้องเด้อ
เอา ขอฝากนะครับบัดนี้ เอา
อ่ะ กดติดตามเด้อ ช่องใบบุญชาแนลเด้อ คอกควายพ่อไก่คือเก่า
ครับผม
ก็สิได้หาควายตัวใหญ่ๆ สีถึกๆ มาให้หมู่เจ้า
ครับ
ราคาก็พอไปได้ อยู่ได้นำกันสู่คน
ครับ
หมู่เจ้าอยู่ได้ ข้อยก็อยู่ได้ บ่เอากำไรหลาย พอไปพอมา ราคาเกษตรกร พี่ๆ น้องๆ ฮักแพงแบ่งปันกันไปเนาะ
ครับผม
เอา อีพ่อพ่นอยู่บึงกาฬก็เฮ็ดคอกไว้เด้อ เดี๋ยวควายไปส่ง
ครับผม
พร้อมเมื่อใดก็จั่งโทรมาเด้อ
ครับ
เอา จั่งซั่นล่ะครับผม
เอา ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ
ครับ
ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณ สวัสดีครับ
ครับผม